โอ้ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนี่นะครับ 5-6 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บปลานี่นะครับ นี่ก็คือ ปลาทันบูนะครับ นี่ครับน้ำแห้งแล้วก็ได้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ กุ้งนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือ สัตว์น้ำนะครับที่เราจับได้ตรงบริเวณที่เราปิดทางน้ำตรงนี้นะครับ ปลาทันบูนะครับนี่นะครับปลาทันบูก็ได้เยอะอยู่นะครับ ประมาณสัก10 ตัวก็น่าจะได้อยู่นะครับ10 กว่าตัวนะครับ แล้วก็มีพวกหอยหอมก้นที่เราปิดทางน้ำด้านบนนี้นะครับ โอ้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับปลาทันบูตัวนี้นะครับนี่นะครับ เป็นที่เราปิดทางน้ำด้านบนนี้นะครับ โอ้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับปลาทันบูตัวนี้นะครับนี่นะครับ ครับผม มือกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อให้น้ำไหลไปทางด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือ ปลาทันบูนะครับ นี่ครับน้ำแห้งแล้วก็ ตอนนี้นะครับเราก็เก็บ กุ้งแล้วก็ปลา ตรงที่ เราปิดทางน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้เยอะนี่นะครับ ตัวเกือบเท่านิ้วก้อยของเรานะครับ นี่นะครับก็จะมี ได้ปลากั้งนะครับปลากั้งได้มา2ตัวนะครับนี่นะครับ แล้วก็จะมีปลาขาวนะครับปลาขาวก็ได้มา2ตัวนะครับแล้วก็จะมีพวกนะครับผม เป็นที่เราปิดทางน้ำด้านบนนี้นะครับ โอ้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับปลาทันบูตัวนี้นะครับนี่นะครับ ปลาทันบูนะครับนี่นะครับปลาทันบูก็ได้เยอะอยู่นะครับประมาณสัก10ตัวก็น่าจะได้อยู่นะครับ10กว่าตัวนะครับ แล้วก็มีพวกหอยหอมก้น ได้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับกุ้งนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือ สัตว์น้ำนะครับที่เราจับได้ตรงบริเวณที่เราปิดทางน้ำตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เก็บ กุ้งแล้วก็ปลา ตรงที่ เราปิดทางน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้เยอะนี่นะครับ นี่ก็คือ ปลาทันบูนะครับ นี่ครับน้ำแห้งแล้วก็ ตอนนี้นะครับเราก็ ทำการปิดทางน้ำนะครับเพราะว่า ปลาทันบูนะครับชาวบ้านเขาจะเรียกกันว่าปลาทันบูนะครับปลาชนิดนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ น้ำจะมีสองทางนะครับคือทางด้านซ้ายมือแล้วก็ทางด้านขวามือนะครับ ตอนนี้นะครับเราปิดน้ำทางด้านขวาจากด้านล่างนู้นขึ้นมานะครับ แล้วก็จะไล่ขึ้นมาด้านบนถึงบริเวณ โอ้ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนี่นะครับ 5-6 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บปลานี่นะครับ นี่นะครับนี่ก็คือ ปลาทันบูนะครับ นี่ครับน้ำแห้งแล้วก็นี่นะครับ ตัวเกือบเท่านิ้วก้อยของเรานะครับ นี่นะครับก็จะมี ได้ปลากั้งนะครับปลากั้งได้มา2ตัวนะครับนี่นะครับ แล้วก็จะมีปลาขาวนะครับปลาขาวก็ได้มา2ตัวนะครับแล้วก็จะมีพวก บริเวณที่ เราปิดทางน้ำด้านบนนู่นนะครับนี่นะครับปิดทางน้ำไว้ด้านบนนะครับ นี่ก็คือ สัตว์น้ำแล้วครับ ที่เราจับได้ตรงนี้ ตรงบริเวณนี้นะครับ น้ำจะมีสองทางนะครับ คือทางด้านซ้ายมือแล้วก็ทางด้านขวามือนะครับ ตอนนี้นะครับเราปิดน้ำทางด้านขวา ปลาทันบูนะครับนี่นะครับปลาทันบูก็ได้เยอะอยู่นะครับ ประมาณสัก10ตัวก็น่าจะได้อยู่นะครับ10กว่าตัวนะครับ แล้วก็มีพวกหอยหอมก้น ตอนนี้นะครับเราก็ ทำการปิดทางน้ำนะครับเพราะว่า ปลาทันบูนะครับนี่นะครับปลาทันบูก็ได้เยอะอยู่นะครับ ประมาณสัก10ตัวก็น่าจะได้อยู่นะครับ10กว่าตัวนะครับ แล้วก็มีพวกหอยหอมก้น ตัวเกือบเท่านิ้วก้อยของเรานะครับ ปลาทันบูนะครับ ชาวบ้านเขาจะเรียกกันว่าปลาทันบูนะครับปลาชนิดนี้นะครับ บริเวณที่ เราปิดทางน้ำด้านบนนู่นนะครับนี่นะครับปิดทางน้ำไว้ด้านบนนะครับ นี่ก็คือ สัตว์น้ำแล้วครับ ที่เราจับได้ตรงนี้ ปลาทันบูนะครับนี่นะครับปลาทันบูก็ได้เยอะอยู่นะครับ ประมาณสัก10ตัวก็น่าจะได้อยู่นะครับ10กว่าตัวนะครับ แล้วก็มีพวกหอยหอมก้น ปลาทันบูนะครับ ชาวบ้านเขาจะเรียกกันว่าปลาทันบูนะครับปลาชนิดนี้นะครับ หรือเปล่านะครับ นี่นะครับนี่ก็คือสัตว์น้ำนะครับที่เราเก็บได้จากเป็นที่เราปิดทางน้ำด้านบนนี้นะครับ โอ้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับปลาทันบูตัวนี้นะครับนี่นะครับ ติดอยู่ตรงใบตองเนี่ยนะครับ เป็นปลา ขนาดเล็กนะครับปลาเนื้ออ่อนนะครับ ตัวก็จะออก ลายๆหน่อยนะครับ ครับผม มือกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อให้น้ำไหลไปทางด้านซ้ายนะครับติดอยู่ตรงใบตองเนี่ยนะครับ เป็นปลาขนาดเล็กนะครับปลาเนื้ออ่อนนะครับ ตัวก็จะออก